โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะอ่ะทักทายทุกคนที่อยู่ที่ Legacy Space รัชดานิดนึงค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็มีใครรู้จักนุ่นบ้างคะ แล้วมีใครทาน Bilanx บ้างคะ โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนุ่นนะคะ สุกัญญากนกอัดนะคะ ก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องหมอกพูดนะคะว่ามี passion มากๆเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองฟังนุ่นดีไหมคะนะคะ เดี๋ยวยังไงนุ่นเถิบนิดนึงนะคะ ทุกคนจะได้เห็นสไลด์นะคะ ก็สิ่งที่นุ่นจะมาพูดให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะ ที่เพิ่งเปิดนะคะ ไปเดือนที่แล้วเนาะนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสลองแล้วใครบ้างไม่ตื่นมีไหม <laughs> ไม่ตื่นเนาะนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Bilanx นะคะ นุ่นจะเล่าที่มาที่ไปนะคะ อาจจะมี keyword อะไรที่เดี๋ยวเราสามารถเอาไปทำตลาดได้ดีไหมนะคะ ต้องพูดแบบนี้ก่อนนะคะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มาจากการที่มี concept เลยนะคะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยชอบเรื่องโภชนาการไหนใครในที่นี้ชอบเรื่องโภชนาการมั่ง ทุกคนทานไหมนะคะ เราก็จะทานกันอยู่ห้าหมู่แบบนี้ถูกไหมคะ แล้วเหตุผลที่เราทานอาหารนะคะ ทุกคนก็จะเข้าใจเนาะเพราะทุกคนทานรีบอนเราก็จะพูดว่าอะไรคะ เราเนี่ยนะคะทานนะคะโภชนาการเนี่ยเพราะว่าเราต้องการสารอาหารข้างในถูกไหมนะคะ สารอาหารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มฟลาวานอยด์นะคะ ก็คือจะเป็นพวกเรื่องของ antioxidant แบบนี้นะคะ วิตามินแร่ธาตุกรดอะมิโนก็คือจากโปรตีนใช่ไหมคะ แล้วก็ fatty acid ก็คือจากกรดไขมัน แต่เรารู้ไหมมันจะมีภาษาอังกฤษอีกอันหนึ่งเขาจะเรียกว่า other compound คือไม่ได้อยู่ใน ห้า หมู่เมื่อกี้ที่เราเรียกว่าโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุเนาะมันจะเป็น compound คือเป็นองค์ประกอบเล็กๆๆๆที่มันอยู่ในอาหาร แต่เชื่อไหมคะว่า ห้า อย่างอันนี้เนาะพอมันลงมาปุ๊บนะคะ มันจะส่งผลต่อเมตาบอลิซึมเอยเซลล์เอยแม้กระทั่งเรื่องของยีนที่เมื่อกี้เออน้องส้มโอพูดถึงเรื่องของ ดี เอ็น เอ แล้วมันก็จะส่งผลต่ออวัยวะของเรานะคะ แล้วก็เรื่องของระดับน้ำตาล ถ้าเราอยากจะสุขภาพดีนี่คือโจทย์ของเราเลย ซึ่งเอาจริงๆ สี่ ตัวแรกอะ่ะมันเหมือนกับมันอยู่ในอาหารการกินโดยทั่วไปแล้วก็อยู่ในรีบอนเยอะมากเลยนะคะ แต่ Other Compound เนี่ยเป็นอะไรที่เราให้ความสำคัญมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าถ้าเราไม่มีสิ่งนี้มันจะทำให้เราเสื่อมไปเรื่อยๆ พอเราดูอาหารเสร็จปุ๊บแล้วเราคิดต่อ ถ้าคนเราต้องกินทุกวันวันละสามมื้อ แล้วเราต้องนอนไหม เราต้องนอนไงเห็นไหมกินเราก็นอน แต่เราจะมีปัญหาเรื่องของการนอนถูกไหมนอนไม่พอบ้างตื่นมาแล้วไม่สดชื่นบ้าง ซึ่งพอเราใช้ชีวิตในปัจจุบันเราก็ต้องไปถามเลยเวลาเราคุยเรื่องนี้เนาะเกี่ยวกับ Bilanx อะเราก็ถามเลยว่าเอาจริงๆมีปัญหาการนอนไหม แต่คนโดยส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าการมีปัญหาการนอนเกิดจากอะไร ใครมีพฤติกรรมแบบนี้มั้งคะ อยู่หน้าจอจนกระทั่งถึงตอนหลับเลยอะคือเล่นโทรศัพท์อะเราไม่ได้ใส่สกรีนที่มันเป็น blue light นะแสงสีฟ้าก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีสื่อออนไลน์มากระตุ้นตลอดเวลาเคยดูไหมคือ Netflix เอยอะไรเกาหลีเอยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงๆฉันควรนอนอะแต่ว่ามันมีสื่อที่มากระตุ้นตลอดเวลานะคะ อยู่บ้านทั้งวันไม่ค่อยขยับเขยื้อน เนาะแล้วก็ทานเยอะแล้วก็ทานดึกด้วยถูกไหมเดินไปถึงตู้เย็นเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ มีความเครียดเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ซึ่งในพวกเราไม่ค่อยมีหรอกเนาะถูกไหมเราอยู่ที่ Legacy นะคะ แต่คนโดยทั่วไปก็คือจะมีปัญหาเรื่องนี้ แต่ หลาย ๆ คนไม่รู้เนาะว่าสุดท้ายแล้วอะเขาไม่รู้เลยว่าข้างบนสี่อันเนี้ย คือส่งผลแต่ก่อนนอน เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยหรือถามสี่ข้อนี้ได้ เราว่ามีคนทุกคนแบบเข้าเป้าสี่ข้อนี้ไหมข้างบนอะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เขาถามว่าทำไมตื่นกลางดึกทำไมถึงนอนไม่เพียงพอ เราก็พูดเลยสี่ข้อข้างบน เห็นปะแล้วเราก็ถามเนี่ยแหละก็คือพฤติกรรม ซึ่งในบางครั้งเราห้ามไม่ได้นะคะ เราห้ามไม่ได้เราเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีตัวช่วยดีไหม เนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพูดนะคะ เพราะสุดท้ายการนอนเนี่ยถ้ามันมี cycle เราสามารถพูดเรื่องนี้ได้เนาะเวลาเรานอนเนี่ยถ้าใครไม่ได้มี Apple Watch อะบางทีเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ แต่ถ้ามี Apple Watch เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเอ่ยอะไรเอ่ยอะเราจะเห็นเลยว่า cycle การนอนของเราอะเริ่มต้นจากเราหลับตาปุ๊บ เราหลับลึกลงไหม แล้วขึ้นไปจนถึงสิ่งที่เรียกว่า R E M R E M คือ eye แบบตามันจะ move ไป มันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนกับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์คือสมัย DOS อะรู้จัก DOS อะเรียงอะเรียงความจำอะอันเนี้ยคือตอน อาร์ อี เอ็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือวงจรนะคะของการนอนเลย ถ้าเราเห็นละเราเก่งเรื่องโภชนาการแล้วเราต้องการนอนดีๆ โจทย์ของเราของ Bilanx ตอนเริ่มต้นเลยคือ มันมีอาหารอะไรไหมหรือมันมีสิ่งอะไรไหมอะที่สามารถมาเราช่วยเรื่องของการนอนได้แล้วว่าแบบนี้เป็นโจทย์ที่ดีของ Bilanx ไหม นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องพูดให้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลยคิดเลยว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะเรามีสินค้าอะไรบางอย่างที่เราทำให้เราทุกอย่างมันสมดุล สมดุลแม้กระทั่งการกิน สมดุลการนอน ถ้าสองอันนี้ดีแล้วว่าอารมณ์ดีไหม ถูกไหมไม่เครียดเนาะแล้วก็เรื่องของการเป็นพลังงานให้แก่เซลล์แบบลึกๆระดับเซลล์เลยยิ่งดีไหม ดีเลยนะคะ แล้วแน่นอนสุดท้ายก็คือเรื่องของสมองถูกไหมอันนั้นคือสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ทีนี้เมื่อกี้นุ่นพูดถึงเรื่องอะไร Other compound จำได้ไหมคะ เล็กๆๆที่อยู่ในอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมคะ พอเราอายุเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ย มันมีการลดระดับอะไรบางอย่างลง แล้วมันก็มีความไม่สมดุลเลย นั่นก็คือเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เท็น มันคือ compound นะ คือเราไม่สามารถเอาอกไก่มาหรือเอาเนื้อมาแล้วบอกไหนโค คิว เท็น อยู่ตรงไหน คือมันเล็กมากไง แต่คือมันมีความสำคัญต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันลดลงแน่นอนเวลาเราอายุเยอะขึ้น และแน่นอนคือ GABA GABA เป็นอะไรที่จริงๆอะมันเป็นโปรตีนนะคะ แต่มันจะน้อยลงมากๆเลยเมื่อเราอายุเยอะขึ้น และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการที่เรากินโอเมก้าสามไม่เพียงพอ เพราะร่างกายมันผลิตเองไม่ได้ แล้วมันโอเมก้าสามมันจะอยู่ในอาหารบางอย่างอะที่เราก็ไม่ได้กินในทุกๆวัน ใครกินปลาทะเลน้ำลึกทุกวันมั้ง ก็ไม่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ของเราอะก็คือสามข้อนี้ พอมันมีสามข้อนี้ปุ๊บนะคะ เราก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Bilanx เห็นไหมนะคะ โดยที่ ingredient หรือว่าส่วนประกอบที่เราใส่ตรงเนี้ยมันก็คือตอบโจทย์อันสามข้อเมื่อกี้ที่มันเป็น Other Compound นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันรำข้าวใครกินออไรซ่าอยู่แล้วบ้าง เห็นไหมนะคะ แต่เราเติม flaxseed เข้าไป เพื่อให้อะไร เพื่อให้เกิดความสมดุลของการกิน เห็นไหมคะ สมดุลของการนอน เดี๋ยวนุ่นจะมาบอกให้ฟังนะว่าเพราะอะไรนะคะ ความเครียดเราก็จะไม่มี แล้วก็เรื่องของสมอง นี่คือการสมดุลของกรดไขมันเลยนะ คือช่วยตรงนี้สุดๆเลยนะคะ ถ้าใครทาน Bilanx แล้วดีนุ่นบอกเลยว่าอันนี้แหละคือ key เลยนะคะ นอกจากนั้นก็คือเรื่องของ GABA ที่เมื่อกี้นุ่นพูดว่า Other Compound เนาะ เพราะฉะนั้น GABA ก็จะมาช่วยเรื่องนอนเลยโดยตรงนะคะ ลดความเครียด แล้วก็เรื่องของสมองโดยตรงเลย เพราะว่ามันได้รับการพักผ่อน แต่เราก็คิดต่อค่ะว่าใส่แค่นี้ไม่เพียงพอต่อนักธุรกิจ Legacy ชัวร์เราต้องให้มันแบบว่ายิ่งไปกว่านั้นอีก เราก็เลยใส่สิ่งที่เรียกว่า Coenzyme คิว เท็น เพื่อให้พลังงานเนี่ยตั้งแต่ระดับเซลล์ขึ้นไป หนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะ เราจะได้โอเมก้าสามเนี่ยถึงประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยนะ เยอะนะคะ แล้วเราก็ยังจะได้โคเอนไซม์ คิว เท็น สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ได้ GABA สามสิบสามจุดสามสาม เราทานหนึ่งครั้งเนี่ยให้เราทานสามเม็ดนะคะ เราก็จะได้โอเมก้าสามถึงสามร้อยกว่ามิลลิกรัมเลยนะนะคะ แล้วก็ได้โคเอนไซม์ คิว เท็น เก้าสิบ นะคะ แล้วก็ได้ตัว GABA หนึ่งร้อย ซึ่ง GABA หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เราจริงงานวิจัยนะคะว่าทานปุ๊บ แล้วทานพร้อมเวย์นะ จะช่วยในการรักษากล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมันโทนขึ้นสำหรับคนที่ออกกำลังกายด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงบอกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยให้ทานสามเม็ด โอเคไหมนะคะ ทีเนี้ยเราดู ingredient แบบเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเราก็เคยได้ยินมา เคยได้ยินมาชื่อพวกนี้ GABA โค คิว เท็น เนาะ มันก็มีอยู่ข้างนอก ซึ่งเมื่อกี้พี่เจเขาพูดแล้วว่าหลักการของ Legacy อะยังไงก็ต้องพูดถึงสาม ไฮ เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแล้วตัว Bilanx มันมีสาม High ยังไงบ้างดีไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีใครมาถามเราอะว่าเอ้ยแล้ว Bilanx อะมันต่างกับที่อื่นยังไงบ้าง แน่นอนถ้าเราพูดเป็นแบบมีน้ำมันรำข้าวมี flaxseed มันก็จะดูธรรมดาเนาะแต่ถ้าเราพูดไปเลยว่ามันมาจากที่ไหนบ้าง มันก็จะมาเข้ากับเรื่องของสาม High แต่วันนี้สิ่งที่นุ่นจะมาย้ำก็คือเรื่องของ High Innovation เพราะสินค้าแต่ละตัวมีเขาเรียกว่าแบรนด์แล้วก็มีที่มาที่ไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสาม High เริ่มต้นเลยก็คือเรื่องของ Rice Bran Oil ก็คือน้ำมันรำข้าวนั่นเองนะคะ เวลาเขาพูดถึงน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวของเราไม่เหมือนน้ำมันรำข้าวที่ขายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นขวดใหญ่ๆแล้วเอาไปทำกับข้าว โอเคไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเราเอาสารสกัดที่ออกมาจากรำข้าวนะคะ ก็คือตัว gamma oryzanol ก็คือตัวจมูกข้าวนะคะ มันมีงานวิจัยเลยเกี่ยวกับเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ตัวนี้นะนุ่นบอกเลยนะว่าในโลกนี้ตอนนี้น้อยมากถ้าคนที่ใส่ใจสุขภาพเนี่ยไม่ค่อยมีใครเขาไม่รู้จักคำว่าสารต้านอนุมูลอิสระนะ แล้วเขาก็จะพูดถึงเบอร์รี่เอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยเนาะที่อยู่ในท้องตลาดนะคะ แต่นุ่นบอกก่อนเซลล์เราอ่ะมันมีทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันเนาะหรือว่าไขมันใช่ไหมคะ สารต้านอนุมูลอิสระไม่ใช่ทุกตัวนะที่จะสามารถทำงานกับไขมันได้ ส่วนใหญ่มันจะละลายในน้ำเนาะเบอร์รงเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราดูในกราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าสีน้ำเงินน่ะคือ rice bran เยอะไหมมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเวลาที่มันละลายอยู่ในน้ำมันนะคะ ละลายอยู่ในน้ำมันเนี่ยมีอยู่เช่นอย่างอะโวคาโดอย่างเงี้ยเราเคยได้ยินนะอะโวคาโดคือดีเนาะเพราะมันเป็นตัวมันเป็นน้ำมันถูกไหมคะ แต่เราเทียบอะโวคาโดสีน้ำตาลสิเราเทียบกับนู่นน่ะน้ำมันรำข้าวใครเยอะกว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นบอกเลยว่าถ้าใครเขาพูดถึงกินวิตามินเอยกินอะไรเอยเราถามเขาเลยว่ามันละลายหรือว่ามันทำปฏิกิริยากับผนังเซลล์เราไหมเห็นปะมันทำมันปฏิกิริยากับตัวไขมันที่มันอยู่ในร่างกายเนื้อเยื่อเราไหมนะคะทำไมนี่คือเหตุผลที่ทำไมอ่ะถึงจะต้องกินตัว rice bran เห็นปะมันก็จะยิ่งแตกต่างออกไปเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยจะเป็นตัวที่โดดเด่นมากๆนะคะ เพราะมันไม่ใช่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระปกติ แต่มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำงานกับผนังเซลล์ได้ เพราะผนังเซลล์มันเป็นเรื่องของไขมัน โอเคไหมพูดได้ไหมคะประมาณนี้นะคะ และนะคะที่มาของน้ำมันรำข้าวของเราเนี่ยก็มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นบริษัทนะคะที่ไม่ทำอะไรเลยยกเว้นสกัดน้ำมันรำข้าวนะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เขามีกรรมวิธีเราเรียกมาว่าการสกัดเย็น ก็คือไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย ถ้ามีคนมาถามมีเฮกเซนไหมก็บอกไปเลยว่าไม่มี คือโดยส่วนใหญ่อะเวลาคนทำน้ำมันรำข้าวเขาจะพูดว่าอะไรคะ ตรวจสอบแล้วไม่มีเฮกเซนใช่ไหมก็คือเหมือนเขาใช้เฮกเซนสกัดนั่นแหละ แต่ว่าลดคือ clean มันออกจนกระทั่งตรวจสอบไม่เจอ แต่ของเราเราพูดไปเลยค่ะว่าเราไม่ใช้เฮกเซนในการสกัด เห็นไหมมันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ certificate แบบนี้เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็คือตัว Rice Bran นะคะอ่าคราวนี้มาพูดถึง flax seed oil นะคะ flax seed มีคนหลายคนถามมากเลยว่ามันมาจากไหนนะคะ นุ่นไป search มาจริง ๆ ภาษาไทยเขาก็แปลเลยนะว่า เรียกว่าเมล็ด flax ใครเคยกินเมล็ด flax มั่ง สีดำๆเวลาที่คนที่มันเขาอยู่ในธัญพืชนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่เมล็ด flax โอเคไหมคะ เราใส่สิ่งที่เรียกว่า oil คือตัวเมล็ด flax ตัวนั้นอ่ะมันสกัดออกมาเป็นน้ำมันได้ มันก็เลยเป็น flax seed oil ถ้าเรากัดตัว Bilanx เราจะไม่เห็นอะไรที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลนะ เราก็จะเห็นแต่เฉพาะเป็นตัว oil เท่านั้นเอง ซึ่งประโยชน์ของ flax seed oil กับเมล็ด flax ไม่เหมือนกันนะคะ มันอาจจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ใกล้เคียงกัน แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันชัดเจนนะคะ อันนี้คือคุณสมบัติทั้งหมดของ flax seed oil โอเคไหมคะ อันนี้คือ oil เนาะ ตั้งแต่เรื่องของอ่ะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นมะเร็งนะคะ เรื่องของเรื่องหัวใจ skin นะคะ ก็คือเรื่องของผิวหนังเนาะ เรื่องของการลดนะคะน้ำหนัก แล้วที่สำคัญคือหลายคนที่เป็นผู้หญิง แล้วก็เริ่มเป็นวัยทองอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นเลยว่าการทาน flax seed oil ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้เลยนะคะ นุ่นมีหลายคนมี feedback เอ๊ะวันก่อนใครพุ่งพูดให้ฟังเองนะ เหมือนกับแบบใกล้ๆจะประจำเดือนหมดแล้วอะแต่ปรากฏว่าพอทาน Bilanx ปุ๊บกลับเริ่มมีประจำเดือนกลับขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า benefit นะคะ หรือว่าคุณประโยชน์ของ flaxseed oil แต่นุ่นน่ะก็สงสัยเพราะว่าตัวนุ่นเองอะตอนที่นุ่นได้ลองตอนช่วงที่ test product อะสงสัยมากเลยว่า เฮ้ยทำไมนอนทานแล้วมันนอนดีไหนใครทานแล้วมันนอนดีมั่งมีไหมคือแบบนอนดีมากนะคะ นุ่นก็เลยไปทำ research มานะคะ เขาบอกเลยว่าเมล็ด flax เนี่ยเมล็ด flax นะมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยเรื่องของการนอน มีแบบกล้วยอย่างเงี้ยก็จะช่วยเรื่องการนอน แต่โดยส่วนใหญ่พอ list แล้วว่ามีแต่ carb อะนึกออกปะอัลมอนด์เอยกล้วยเอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เออเห็นเมล็ด flax ปรากฏนุ่นก็แบบเออเมล็ด flax มันไม่ใช่ flaxseed oil นะ แต่ปรากฏว่านุ่นก็ไปหาไงลองหาแบบ flaxseed oil ไปเจออันนี้ค่ะ อยู่ใน healthline dot com เนาะเขาพูดเลยค่ะว่ามีนะคะหลายคนมาก ๆ เลยที่สังเกตว่าทานหนึ่ง tablespoon ก็คือ หนึ่งช้อนโต๊ะของ flaxseed oil เนี่ยหนึ่งชั่วโมงก่อนนอน รู้สึกได้เลยว่า deep sleep อันนี้แหละก็คือสาเหตุเลยว่าทำไมใครที่ทาน Bilanx ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกว่านอนแล้วมันก็แบบลึกมากแล้วก็นิ่งมาก อันนี้ก็คือหลักฐานอันนึงนะคะ แล้วมันก็จะมีงานวิจัยด้วยนะคะว่าใครก็ตามที่เป็นนักกีฬาหรือกำลังปั้นกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยนะคะ ทาน flaxseed oil ก่อนนอนนะคะ อาจจะทานพร้อมเวย์ก่อนนอนก็ได้นะ จะช่วยในการ รักษากล้ามเนื้อในระหว่างที่เรานอนได้ แล้วก็ถ้าออกกำลังกายปุ๊บก็สามารถที่จะปั้นกล้ามในระหว่างที่เรานอนได้ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือ flaxseed แต่ปัญหาของน้ำมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือเรื่องของการสกัด เพราะเวลามันสกัดออกมา คิดดูดิเมล็ดแฟลกนิดเดียวอะมันมีน้ำมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นกระบวนการในการสกัดอะมีความสำคัญมาก เราเนี่ยนำน้ำมันสกัดเนี่ยมาจากบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดิวิตนะคะ บริษัทนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาคือ ไม่ทำอะไรอีกเช่นการยกเว้นสกัดน้ำมัน มาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็สกัดโดยกรรมวิธีที่เรียกว่าการสกัดเย็นเช่นเดียวกันนะคะ แล้วพอเวลาได้โอเมก้าสามมาก็คือไม่แปรสภาพคำว่าแปรสภาพคือเหมือนแบบ oxidize อะเพราะว่ามันสกัดออกมาปุ๊บมันมีความไม่เสถียรมากๆนะคะ แต่อันนี้ปุ๊บเนี่ยคงคุณภาพแล้วก็ไม่แปรสภาพนุว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องชี้ให้เห็น เพราะมันจะมีอยู่ในท้องตลาดเยอะมากเลย เราถามก็ได้ค่ะว่า เรารู้ไหมว่าน้ำมันเขามาจากไหน แล้วมันแปรสภาพไหมเห็นไหมคะ ให้เขาเกิดความเอะใจ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะคะ แล้วเราก็สามารถแนะนำสินค้าของเราได้นะคะ ต่อมาคือเรื่องของกาบานะ กาบาจริงๆแล้วอ่ะเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะคะ บริษัทที่เรานำใช้เนี่ยชื่อว่าบริษัทอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะชื่อว่าฟาร์มากาบาเขามีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และคุณสมบัติของกาบาเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของทำให้สมองผ่อนคลาย แล้วก็ไม่เครียด แล้วก็เรื่องของการทำให้เวลาหลั่ง growth hormone ก็ทำได้เต็มที่ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะคะ แล้วก็เรื่องของช่วยประสิทธิภาพทางด้านสมอง แต่สุดท้ายที่นุ่นว่ามันตื่นเต้นคือกาบ้าอย่างที่นุ่นบอก หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ทานคู่กับเวย์เขามีงานวิจัยเลยนะ คนทานเวย์อย่างเดียว คนทานเวย์บวกกาบ้า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมปุ๊บอะปรากฏว่ามวลกล้ามเนื้อแล้วก็การเก็บรักษากล้ามเนื้อของคนที่ทานเวย์บวกกาบ้าเนี่ยสามารถทำได้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเจอใครที่เขาแบบว่า เฮ้ย ฉันนอนดีอยู่แล้วอะบอกเขาเลยว่าถ้างั้นทานตัวเนี้ยตอนที่เธอออกกำลังกายแล้วทานเวย์คือมาทานตอนกลางวันน่ะก็ได้รับประกันได้ค่ะว่าไม่หลับตอนกลางวันแน่นอนนะคะ มันก็จะมีฟังก์ชันเนี่ยคนละแบบนะคะฟาร์มากาบ้าเนี่ยเป็นบริษัทเช่นเดียวกันเราสามารถ search แบบนี้บนอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ จุดเด่นของเขาเลยคือการสกัดกาบ้าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติ เราไม่ได้สกัดแบบโดยใช้สารเคมีนะคะ เราใช้จุลินทรีย์อันนึงเหมือนการสกัดแบบกิมจิอย่างเงี้ยนะคะ เอาออกมาเพื่อสกัดเป็นกาบ้านะคะ แล้วบริษัทของเขาเนี่ยเอากาบ้าตัวนี้ไปใช้เป็น functional food ที่ญี่ปุ่นเยอะมากคำว่า functional food คือใช้แล้วมันเฉพาะเจาะจงมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัย และมีงานวิจัยที่เป็นเขาเรียกว่า clinical trial คือใช้กับคนน่ะ งานวิจัยที่แบบว่าใช้กับคนจริง ๆ และมีการทดสอบจริง ๆ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สิ่งที่มันเจ๋งมาก ๆ คือเวลาที่เราจะแนะนำ Bilanx นะคะ เราบอกเลยค่ะว่าเรามีโลโก้ฟาร์มากาบ้าอยู่ที่กล่อง Bilanx ด้วย นั่นหมายความว่า Pharma GABA อนุญาตให้เราใช้ เพราะเราใส่เต็มโดสแบบที่ Pharma GABA บอกเลยว่าต้องใส่โดสเท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ GABA นะคะ สุดท้ายเรื่องของ โค คิว เท็น บอกเลยว่าใครนะคะที่แบบเฮ้ยอยากมีพลังงานดี ใครอยากผิวดี คือ โค คิว เท็น เป็นทุกอย่างแล้วของอวัยวะในร่างกายเรา มันสำคัญแบบมากๆๆๆๆไม่รู้ว่าจะแบบมากยังไงจนกระทั่งให้เราดูรูปนี้ละกันนะคะ รูปนี้คือเคมีในร่างกายเรา แต่สิ่งที่นุ่นไฮไลท์มาตัวนี้นะ มันจะเรียกว่าไมโตคอนเดรีย คือเป็นเหมือนโรงงานที่อยู่ในเซลล์เรานะนะคะ อาหารของไมโตคอนเดรีย หรือสิ่งที่ไมโตคอนเดรียจำเป็นต้องใช้มากๆเลยอะคือ โค คิว เท็น ทำไมพอเวลาแบบคนแก่อุ้ยไม่ค่อยมีแรงเลยนู่นนี่นั่นลองให้กิน โค คิว เท็น ดินะคะ เพราะว่ามันเป็นสารที่มันอยู่ในตัวเราแล้ว แต่ว่าพอเวลาเราอายุเยอะขึ้นอ่ะมันน้อยลง นี่คือเหตุผลที่ทำไมใน Oryza เราถึงใส่ โค คิว เท็น ทำไมในตัว Bilanx เราถึงก็ใส่ โค คิว เท็น เข้าไปด้วยนะคะ ซึ่ง โค คิว เท็น ของเราก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะคะ เราเนี่ยก็เอามาจากบริษัทนะคะที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น จุดเด่นเลยนะคะ ก็คือ โค คิว เท็น ตัวนี้ ไม่ได้ใช้เคมีแต่ใช้ยีสต์เป็นตัวสกัด ซึ่งในท้องตลาด โค คิว เท็น มีเยอะมากเลยนะ แต่โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้มีด้วยหรอใช้ยาสูบอะใช้ยาสูบหรือใช้จุลินทรีย์ในการเอามาเป็นตัวตั้งต้นในการสกัด โค คิว เท็น แต่ของเราอะเราใช้ยีสต์จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ โค คิว เท็น เนี่ยเวลากินเข้าไปปุ๊บอะจะดูดซึมไม่ดูดซึมเขาจะเรียกว่าการมี bio เอ่อ bio identical คือเหมือนกับที่ร่างกายผลิตเองได้ไหมไงเหมือนกับกินเข้าไปปุ๊บร่างกายรับรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เหมือนกับที่ฉันก็ผลิตเองได้นี่หว่า มันก็จะดูดซึมนำไปใช้ได้ อันนี้ก็คือจุดเด่นของบริษัทนี้นะคะ แล้วก็ถูกใช้ในงานวิจัยเห็นไหมเราต้องแบบเลือกโรงงานที่มันแบบมีอายุเยอะขึ้นน่ะนะคะ อันนี้ก็ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ได้ GRAS ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็เลยเอานะคะ โค คิว เท็น เวลาเราไปดูที่กล่องเนาะเราจะเห็นเลยว่าเราก็จะมีโลโก้นะคะ Coenzyme คิว เท็น ของบริษัทเนี่ยอยู่ข้างกล่องด้านขวาด้วยนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นสารประกอบทั้งหมดนะคะ ใครรู้สึกตื่นเต้นแล้วอยากกินบ้างเนี่ยมีไหมนะคะ อันนี้แหละนุ่นบอกเลยว่าเราจะต้องเนี่ยลองพูดในลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งกล่องถ้าเราไปซื้อนะคะที่ไม่ใช่ Fastive เนี่ยราคาสมาชิกจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเราอะเริ่มต้น Fastive สำหรับนุ่นนะคะ ถ้าเป็นแบบ หนึ่งพัน พี วี นะคะ เราจะได้ ห้า กล่องมันจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นี่คือเซตนี้นะ นุ่นหารมาละ มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ใครอยากกิน ใครอยากกินไบแลนซ์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย พันสี่อยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ถ้าเราซื้อเซตที่มันเป็น สามพัน แบบ สิบแปด กล่องอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะราคาถูกลง แต่โดยส่วนตัวเมื่อกี้นุ่นเพิ่งจัดไปเซต สามพัน พี วี แบบมี Bilanx เก้า กล่อง แล้วก็ บี ทู เอ เก้า กล่องนะคะ อันนั้นเนี่ยจะตก Bilanx แล้วก็ บี ทู เอ ด้วยแหละนะคะ หนึ่ง กล่องนะคะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันส ร้อยสามสิบสาม เพราะฉะนั้นจะเอา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม หรือจะเอา หนึ่งพันสี่ร้อย หกพันสามร้อย อยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จัดไปเลยนะคะ สามพัน พี วี นุ่นว่าเป็นเซตที่คุ้มค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้านะคะ ที่นุ่นเนี่ยบอกเลย เอาจริงนะนุ่น list มา แต่นุ่นบอกทุกคนเลยว่าจริงๆแล้วว่ามันครอบคลุม ใครอยากไม่มีสุขภาพดีมั้งอะถูกไหมนะคะ นอนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีปัญหาการนอน ความเครียดนะคะ ไม่สมดุล การคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็แน่นอนคนที่ไม่อยากแก่ ถูกไหมคะ มีใครในที่นี้อยากแก่ไหมคะไม่มีถูกไหมคะ อ่า นุ่นให้ product keyword นะคะ เดี๋ยวนุ่นหมดเวลาแล้วแต่นุ่นไล่ไปเลยนะคะ ถ่ายรูปไปได้เลย นุ่นเอาทั้งหมดที่นุ่นพูดมาเมื่อกี้มาสรุปนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวนุ่นเถิบให้กับทุกคนที่อยู่ที่รัชดานะคะ ในการถ่ายรูปนิดนึงนะคะ อ่า นะคะ ถ่ายรูปไปได้เลยนะคะ เป็น product keyword ที่ทุกคนสามารถเอาไปขยายความแล้วก็ใช้ได้ โอเคไหมนะคะ อ่า นุ่นนับ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะไปต่อแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า นะคะ สามสไลด์สุดท้ายนะคะ แน่นอน มันเป็นสินค้าที่พูดง่ายๆเลยคือใช้ประมาณวันสองวันรู้เรื่องอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าแนะนำไม่ยากเลย แล้วก็ขายง่ายมากๆ อันเนี้ยน้องนะคะทีมงานเนี่ยเอ่อเอาไปให้คุณแม่ทาน ปรากฏว่าลืมลืมตื่นขึ้นมาไปส่งหลานที่โรงเรียน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าการนอนมีประสิทธิภาพมากๆ คุณพ่อนี่คือแบบว่าตื่นเช้าก็จริงแต่ก็ยังสดชื่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือนอนไม่พอโดยส่วนใหญ่ก็จะมาง่วงเหงาหาวนอนเอาตอนกลางวันเนาะ แต่อันเนี้ยก็คือสามารถที่จะสดชื่นแล้วก็ทำงานในตอนกลางวันได้นะคะ อันนี้คือลูกค้าของนุ่นที่มีปัญหาปวดหลังนะคะ ปรากฏว่าทานไปปุ๊บหลับลึก แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยแปลกมากเลยว่าอาการปวดหลังเขามันหายไปนะคะเอาจริงๆอ่ะโอเมก้าสามมีความสำคัญมากต่อร่างกายนะคะ สุดท้ายนุ่นเอาเรื่องของเมื่อกี้นุ่นบอกถ้าใครติด Apple Watch สามารถทำแบบนี้ได้นะ ดู sleep นี่คือนุ่นวัดเองก่อนที่นุ่นจะทาน Bilanx คือเอาตัวเองอ่ะเป็นตัววัดเลยนะคะ นุ่นก็จะเห็นเลยว่านุ่นมี cycle ที่โอเคนะ เมื่อเทียบกับเมื่อกี้ที่นุ่นโชว์รูปเนาะ แต่ว่าตัว เรม เนี่ยเห็นไหมมันจะแบบมีอยู่ประมาณสักสี่ขีดเนาะ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นรอบที่ดีอยู่แล้ว แต่พอดู Bilanx ปุ๊บเนี่ยกินปุ๊บดู เรม ดิ ถี่ป่ะ แสดงว่าเนี่ยดิฉันเนี่ยก็จะมีความจำที่ดีนะคะ สามารถจำทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นบอกเลยว่าอันเนี้ยก็คือ benefit ที่เราสามารถพิสูจน์ได้ เราสามารถโชว์อันเนี้ยให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายอ่าถ่ายรูปอันนี้ได้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือสไลด์สุดท้ายละนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลที่นุ่นพูด แล้วก็บอกได้เลยว่าสารประกอบแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของสมดุลอันไหน แล้วแคปซูลหนึ่งจะได้เท่าไหร่ แล้วก็สามแคปซูลจะได้เท่าไหร่นะคะ ก็ ประมาณแบบนี้นะคะสำหรับ Bilanx อยากซื้อไหมคะ นะคะ แล้วก็จัดเซตนะคะ สามพัน ไปเลยนุ่นว่าคุ้มที่สุดแล้วค่ะสำหรับนุ่นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทางบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ